สวัสดี วันนี้จะมาทำ EP 3 ต่อนะ ก็ EP 3 นี่จะเป็น EP ที่แบบ ครั้งที่2ที่เจอกันนะ กับฝรั่งคนใหม่ ก็ครั้งที่2นี้ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ weekend ของสัปครั้งที่2ที่เจอกัน คลิปต้นๆนั้นจะเป็น weekend ที่ เจอกันครั้งแรก เข้ามาหาเรา แต่ weekend ที่2เนี่ยเป็น จะเขียนว่าอะไรเดีย น่าจะเป็นไปเที่ยวเหนือนะ น่าจะเป็นแบบ ไปเที่ยวเหนือ ก็คือเขาก็ทำงานอยู่ทางเหนือ แล้วก็ไปหาช่วง weekend ที่2มันเป็นความรักที่แบบเร็วมากแบบ quickly มากเลยแบบความรักที่แบบ เฮ้ยอะไรที่เขาเรียกว่าอะไร ความแตกต่างที่ลงตัว เหมือนกับเขาชอบกินถั่ว แต่เราไม่ชอบกินถั่ว เขาจะกินอะไรที่ healthy อะเราเข้าใจ แต่ว่าเราสามารถกินได้ทุกอย่างเขาก็มีบางอย่างที่เขากินไม่ได้ นั่นก็คือเขาจะไม่กินน้ำมัน ไม่กินผักสีเขียว ไม่กินวิตามินเค ประมาณนั้น คือมันมีหลายอย่างที่เขาไม่กิน ที่เขาสามารถ เขาจะกินแบบ เขาเรียกว่าไขมันดี โปรตีนดี อะไรประมาณนี้ เขาจะ healthy เพราะ เขาวิดพื้นเกือบทุกวันอะคือแบบเขาจะวิดพื้นไปแบบเหมือนเป็นชีวิตจิตใจเหมือนกับออกกำลังกายไปด้วยในตัว แล้วก็ไปแบบ weekend แบบประมาณว่าเรานั่ง ก็นั่งรถทัวร์ไปนี่แหละปกติ ก็นั่งไปถึงตอนเช้าของวันเสาร์ ก็ นอนพัก ที่พักที่เขามารอเราตั้งแต่เมื่อวาน เขามารอเราตั้งแต่วันศุกร์อย่างเงี้ย แล้ววันเสาร์ เขามารอเราตั้งแต่วันศุกร์เขาก็เหมือนจองที่พักจากนั้นก็นอนอยู่นั้น แล้วก็เช้าเขาก็มารับเราเขาบอกว่าเราก็เลยบอกเขาว่าปวดหัวมากเลยอะ คือปวดหัว ปวดหัวมากเหมือนกับนั่งรถแล้วมัน เขาเรียกว่ามันเบลอมันมึนมันบางทีเราอาจจะเป็นเพราะว่าเรามองแสงสว่างอะไรประมาณนี้นะอาจจะเล่นโทรศัพท์เยอะไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็นั่นแหละก็จะปวดหัวแล้วก็เธอก็แบบซื้อน้ำแล้วก็ซื้ออะไรอะ ซื้อยาพาราหรือ <coughs> ยาแก้ปวดอะแก้ปวดหัวซื้อมาให้เราอยู่เซเว่นมั้งคิดว่านะไม่แน่ใจก็ซื้อแล้วก็เราลงรถ บัสมาให้ลงรถทัวร์มาแล้วนางก็เอาให้บอกกินก่อนกินก่อนเห็นว่าปวดหัวโห take care เรามากคือนางจะดีอะไรขนาดนั้นนะคือแบบ คือเอาใจพี่ไปเลยอะ <laughs> ขนาดนั้นเลยก็ เขาเป็นคนดี take care คนเขาก็บอกว่าชีวิตเขาสั้นเนาะ เขาจะไปตอนไหนเรายังไม่รู้เลยเราก็ทำทุกวันนี้ให้มันดีที่สุดน่าจะประมาณนั้นแหละเขาก็ดีก็ หลังจากเขามารับเราเราก็ไปนอนพักสักพักนึง สักพัก เช้ามาประมาณกี่โมง ง่วงนอน เช้ามาประมาณกี่โมงนะ ประมาณ3 โมง 4 โมงแหละถ้าจำไม่ผิดนะก็นั่งรถต่อไปที่เชียงใหม่ก็ไปเที่ยวเชียงใหม่ก็ไม่ได้ไปเที่ยวอะไรมากมายนะก็ไปเที่ยวเชียงใหม่ก็เข้าที่พักไปค้างแค่คืนเดียวแล้วก็กลับไม่ได้ค้างนานเป็นที่พักที่เชียงใหม่นะชื่ออะไร Western House มามันเปลี่ยนชื่อเลยแหละเราก็เลยงงมากก็จะหาที่เจอก็ที่พักน่าอยู่นะดีนะมันก็แบบราคาก็ไม่ได้แพงมากมายแล้วก็ไปอยู่ พลังงานก็ดี ก็เช่าอยู่คืนนึงแล้วก็เดินเดินเอาด้วยนะเดินเอามันจะทะลุมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันอยู่ทางประตูเมืองอ่ะมันจะเป็นประตูเมืองสี่เหลี่ยมแล้วมีแม่น้ำรอบมีคลองรอบอ่ะแล้วก็เดินเดินไป street คือตอนเย็นเราก็เดินไป street วันนั้นแหละ วันไหนวันเสาร์เดินไป street ตอนเย็นก็ตอนแรกก็เดินหาอะไรกิน เดินไป street นี้ โหเดินไกลนะ ก็เดินไปก็เดินไปเรื่อยๆเดินเล่นเดินเล่นเดินเล่นไปอะไร ไปเดินไป street มันเป็น street ที่แบบโอ้คนเยอะมากก็ไปกินข้าวช่วงเย็นแหละคนเยอะมากโอ้โหฝรั่งคนจีนคนเกาหลีโอ้โหเยอะมากๆมันเป็น street อะไรนะเป็นถนนคนเดิน ถนนคนเดินวัวลายมั้ง ถ้าเราจำไม่ผิดนะถ้าผิดก็ขออภัยด้วยคือเราก็ไม่รู้ไม่ใช่คนเชียงใหม่แต่รถเยอะมากคนเยอะรถก็เยอะคนก็เยอะตายแหละ โอ้วุ่นวายมากแต่ว่าเราก็ได้เดินไปอยู่นะแต่ไม่สามารถเดินสุดได้คือมันยังไงแล้วมันคนเยอะคือจะการจราจรติดขัดมากคือแบบกว่าจะเดินได้เนี่ย ใจแทบขาดอะไรประมาณก็ไปเดินซื้อของซื้อนั่นซื้อนี่กิน ก็กินนั่นกินนี่ อ้าวแล้วก็ไปเห็นอะไรนะเห็นอะไรนะ ป่ามไข่หรืออะไรสักอย่างมันก็เป็นอาหารเหนืออะไรเราก็ไม่เคยเห็นนะแล้วก็ซื้อมากินก็อร่อยดี เราก็ไม่ได้เป็นคนเหนือบางที เฮ้ยเราขึ้นไปทางเหนือแล้วรู้สึกแปลกนะเราเป็นคนอีสานนะสาวอีสานนะก็คือมันแบบสำเนียงมันแปลกๆดีอะแต่ว่าอาหารอีสานอาหารเหนือเนี่ยถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะก็ มันจะ เหมือนอีสานก็ไม่เชิงแต่เขารสชาติเขาจะไปอีกทางหนึ่งเป็นทางเหนือๆประมาณนั้น แล้วก็ไปเดิน street ได้นั่นได้นี่มากลับมาก็กลับห้องมาก็มานอน ได้อะไรบ้างอ่ะก็ไม่ได้อะไรมากมายหรอกไม่ได้ซื้ออะไรเยอะแยะ ก็เดินดูส่วนมากจะเป็นแบบของแบบ handmade ของนั่นของนี่แต่ที่ประทับใจนั่นคือเห็นตุ๊กตา handmade นะแล้วเราก็มันสามารถใส่ชื่อได้อย่างเงี้ยก็เลย เขากับเราก็เลยมีไอเดียเฮ้ย นึกขึ้นมาได้ว่า ถ้าซื้อไปก็ซื้อให้ตัวเล็กนะอะไรประมาณนี้เฮ้ยปักชื่อด้วยชื่อซูรีโอ้ น่ารักมากว่าไว้ให้สุรีเล่นนะโห plan ไปไกลมากเลยค่ะ คือมันเป็นความรักที่แบบเต็มไปด้วยความรักมากๆเลย เขาดี ถามว่าเขาดีไหมดี เขาเป็นคนที่พิถีพิถันในชีวิตมาก plan อะไรไปทุกอย่าง เขาก็ดี ดีในความรู้สึกคือ เราคิดว่าเขาไม่มีทางที่จะทำร้ายเรา ไม่มีทางที่จะทำให้เราเสียใจได้ นั่นคือคำว่าดีสำหรับเรานะ แต่ถ้าคนที่ดูแล้วมันไม่โอเค ก็อย่าฝืนตัวเอง อย่าพยายามฝืนตัวเองเพื่อแบบโอ้ยอยากได้แต่เงินกับเขา เขารวยว่ะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งเขาก็คง ไปเร็วกว่าเรามันเป็นไปไม่ได้นะจะบอกให้ฝรั่งนี่แม่งอยู่นานที่สุดแล้วล่ะเลยความรู้สึกอะ คืออย่าคิดว่าเงินสามารถซื้อได้ทุกอย่างมันซื้อความรักไม่ได้ความรักจริงๆอะมันหายากแต่ถ้าเจอคนดีหรือ ฐานะดีเขา take care ดูแลโอเคอันนี้ก็โอเค แต่ว่าถ้าเรา ฝรั่งนะเขามีมือมีแขนมีเท้าเหมือนกันเขาก็ต้องทำงานเราก็ต้องทำงานเหมือนกัน ถึงเราจะมี ถึงเราจะมีแล้วหรือยังไงเราก็ต้องทำงานของเราเราก็ต้องเก็บเงินของเราเราก็ต้อง plan ชีวิตของเราว่าเราจะทำอะไรเก็บใช้ จ่ายยังไงอะไรประมาณนี้ นั่นคืออนาคตข้างหน้าเราไม่รู้หรอกว่า อนาคตจะเป็นยังไงแต่เราก็ควรจะวางแผนชีวิตตัวเองให้ดีๆ ก่อนเราก็ไปเดิน ไปเดิน ไปเดินถนนคนเดินเสร็จแล้วเราก็กลับมานอนก็ตอนเช้าตอนขากลับเขาบอกว่าเนี่ยตอนเช้ามากินกาแฟร้านนี้นะเธอประทับใจมากประทับใจด้วยว่าโอ้โหอาหารเป็น breakfast ที่แบบดีมากสำหรับเขาอะไรประมาณเนี้ย แต่เราเนี่ยประทับใจตรงที่ว่าเฮ้ยเขาแบบคิดไกลกับเราอะคือแบบ เรายังมีตัวเล็กไงนางซื้อตุ๊กตา handmade นางบอกว่านางชอบนะของ handmade ฝรั่งชอบของ handmade นะแต่ของ handmade มักจะแพงเสมอไปไม่รู้ทำไมคือมัน handmade มันแบบมันถักมันทอมันสวยมัน art น่ะอะไรประมาณเนี้ยแต่ความรู้สึกเรามัน art เราก็ได้เสื้อมาตัวหนึ่งแล้วก็ได้ตุ๊กตาสุรีมาตัวหนึ่งสุรีนี้จะเป็นของตัวเล็กนะไม่ใช่ของเราแต่มันน่ารักดีมันจะเป็นกระต่าย ก็ได้มาตัวหนึ่ง ก็ซื้อไว้ ก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบรู้สึกรักเขามาเลยอะรู้สึกแบบโอ้โห ปลื้มปริ่มอะไรประมาณนี้ ก็หลังจากกลับไป นอนหรือพักเช้ามาก็ไปกินกาแฟ เธอจะกินกาแฟเป็นชีวิตจิตใจเลยอะเช้ามาก็เลยไปกินกาแฟ ก็ไปกินร้านกาแฟนั้นก็กิน breakfast แล้วก็หิวข้าวเนาะคนไทยเนาะผู้หญิงเนี่ย เช้ามาก็ต้องกินข้าว อยู่กับเขากินกาแฟกับขนมปังคงอยู่ไม่ได้ ก็กินข้าวก็เป็นอาหารที่แบบ breakfast ที่ดีมากนางก็สั่งขนมปังมาแล้วก็กินอะไรอ่ะกินโจ๊ก เอ้ยกินข้าวต้มไก่ ข้าวต้มไก่เพราะนางจะไม่กินหมู แต่กิน clean clean หมายถึงว่า clean ที่มันไม่มีปัญหาสำหรับร่างกายของเขา นางก็กิน clean กินอะไร กินหมดแหละ พอกินเสร็จแล้วนางว่าโอ้โหบรรยากาศดีมากแบบเหนือมากแบบวิวทิวทัศน์แบบจัดร้านแบบเหนือมากเป็นร้านกาแฟชื่ออะไรจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวจะลอง เอาลงไว้อ๋อเราลืมไปก่อนที่เราเดิน street อ่ะติด street กลับมาเราน่ะได้ไปแวะกินไอศครีม โยเกิร์ตวาวาโยเกิร์ตนะ วาวาฟอสเซลโยเกิร์ตโอ้แบบประทับใจมากคือแบบเฮ้ยไม่เคยกิน ไอศครีมโยเกิร์ตที่มันอร่อยมัน low fat ด้วยแล้วนางกินได้นั่นคือเธอกินได้ไงแต่เราประทับใจว่าเฮ้ยมันอร่อยอ่ะมันเราชอบรส original มากมันอร่อยมากมันรู้สึกแบบ เป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วแบบเฮ้ยมันอร่อยว่ะอยากกินอ่ะ เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะกลับไปกินอีกครั้งคือมันหากินที่อีสานไม่ได้เลยในอีสานไม่มีเลยแบรนด์นี้รู้สึกว่าจะนำเข้าแต่ไม่แน่ใจว่านำเข้าจากไหนนะแต่ที่เห็นที่ search เห็นในอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะมีอยู่ที่เชียงใหม่กับที่กรุงเทพถ้า โดยประมาณน่าจะมีประมาณนั้นแหละ แล้วถ้ามาเปิดที่ อีสานน่าจะดีนะอยากให้มาเปิดจังเลยอ่ะวาวาฟอสเซลอ่ะวาวาฟอสเซลโยเกิร์ตอ่ะ อยากกินอ่ะคือแบบประทับใจมากที่แบบไม่เคยกินนะเขาก็ลองให้เรากินเนี่ย คือเขาจะไม่กินอาหารที่เป็นไขมันหรือนมที่แบบเป็นไขมันต้องแบบ low fat อะไรประมาณนี้ เฮ้ยแบบนั่งกินด้วยกันแล้วรู้สึกน่ารักไงไม่รู้ <laughs> พูดแล้วแบบโรแมนติกมากเลยอะคือแบบ หลังจากที่แบบเดิน street เสร็จแล้วเหนื่อยอะ กลับไปกิน ก็เดินมาก็เดินกลับเอาเดินกลับไปที่พัก เดินกลับไปแล้วช่วงเช้าก็ไปกิน breakfast แหละนางก็ประทับใจที่ว่า เฮ้ย breakfast เป็น breakfast ที่ดีมากเลยอะไรประมาณนั้น <laughs> พูดไม่หยุด ก็ หลังจากกินตอนเช้าแล้วก็ check out ออกแล้วก็กลับเลยก็คือไม่ได้อยู่นาน <coughs> ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย แต่ว่าเดี๋ยวจะไปอีกอยู่คือเดี๋ยวก็จะไปเดี๋ยวจะขึ้นไปอีกอยู่คิดว่า คงจะมีโอกาสได้ขึ้นไปเชียงใหม่อีกคิดว่านะ ก็เราประทับใจนะไปเชียงใหม่เพราะว่าบรรยากาศดีแต่กลางวันนี่จะน่าจะร้อนมาก อยู่เหนือเนาะถ้าร้อนก็น่าจะร้อนมากหนาวก็น่าจะหนาวเหมือนกัน แต่บรรยากาศดีอากาศดีโอเคชอบอยู่ ฝรั่งก็เยอะมากที่ ฝรั่งซื้อบ้านที่เชียงใหม่เยอะนะ ก็ยังไงนี่มันเป็น EP ที่3นะไปเที่ยวทางเหนือ เดี๋ยวเราต่อ EP ที่4เดี๋ยวจะต่อ EP ที่4นะจ๊ะแต่จริงๆต่อ EP ที่4อยากจะให้เป็นนั่นแหละ แต่จะให้เป็นตอนปีใหม่แล้วกันนะ EP ที่ 4 นะ ตอนปีใหม่นะ มีแพลนอะไรมากมายเลย ตอนที่ 4 อันนี้เรากลับไปเราก็ไปอยู่กับแฟนที่เหนือแหละ เขาก็ไปทำงาน เราอยู่กับเขาเลยนะ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เกือบอาทิตย์น่ะ ก็กลับมา ถามว่าดีไหม ก็โอเค <coughs> ดี ที่ว่า ก็น่ารักดี ไม่รู้ อาจจะเป็นเพราะเราชอบเขามั้ง ไม่รู้สิ ก็รอดูต่อไปนะ พาร์ท 4 นะ ไปเที่ยวปีใหม่ โอเค บ๊ายบาย จุ๊บ